สวัสดีครับผมดอนสุราษฎร์นะครับ ก็ พบกันเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับกับการออกมาวิเคราะห์ วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ก็อาทิตย์นี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาทิตย์นี้ก็บิ๊กจุนวางคู่เอกไว้ก็เพชรมรกตสิทธินายกทวีตพงศ์ อาเจอกับเพชรหกเก้าสุราษฎร์ ส่วนคู่รองก็ยอดบัวฮามลักกี้บันเทิงเจอกับเพชรมาวินสิงห์มาวิน คู่ที่สองก็อภิเดชเฟียสปทุม เจอกับมวยเทนครับจากชัยสจเล็กเมืองนนท์ เปิดหัวคู่แรกก็เป็นไอ้หนูน้อยน้อยร้อยปอนด์ที่มีอนาคตด้วยกันทั้งคู่ครับเจ้าอิกิซังอิคิวซังสอสลาชีพ เจอกับเสือเอกมัยบังมัดกองตันนะครับก็คู่มวยบิ๊กจุนวางไว้ก็ถือว่า ยังน่าดูน่าชมตามสไตล์ช่องเจ็ดสีนะครับ ก็ผมพูดทุกครั้งย้ำทุกหนนะครับการออกมาวิเคราะห์ วิจารณ์เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรยากาศตัวหน้าตู้ แนวทางการห้ามของกรรมการ บรรยากาศการเชียร์การสอนที่มุมแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวเฮินในกลุ่มมวยพักยกนะครับทุกวันนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลัก ในการลุ้นในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่ว่า ยังไม่มีตัวช่วยนะครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับผม อยากฟังหูกับผมก็ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ห้า หก ครับกับผมดอนสุราษฎร์ครับผมภาคทุกวันที่มีมวยครับส่วนตัวผมภาคเองก็ภาควันอังคาร วันพฤหัส วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ครับส่วนวันจันทร์กับวันพุธที่ผมหยุดสองวันนะครับแต่ว่าผมฝากอ่าพี่ชายผมพากนะครับก็สมัครกันได้ครับสนใจก็ติดต่อมาได้ก็ผมมั่นใจนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องพ้องเพื่อน ได้รู้จักได้สัมผัสแล้วก็ จะรักผมเองนะครับ ก็เข้าสู่การวิเคราะห์การวิเคราะห์การวิจารณ์แล้วก็ต้องย้ำนะครับเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับคู่แรกเป็นไอ้หนูน้อยน้อยร้อยปอนด์ที่มีอนาคตด้วยกันทั้งคู่ครับก็เป็นการเจอระหว่างเจ้าอิคิวซังสอสละชีพ อิคิวซังสอสละชีพก็เป็นมวยจากจังหวัดสุรี อาเป็นมวยจากจังหวัดสระบุรีซ้อมอยู่อ่าลูกเจ้าพ่อกุมภพันธ์มีพี่คมเพชรคมเพชรลูกพระบาทดูแลการฟิตซ้อมอยู่ไฟล่าสุดก็ ชนะสิงห์ดำจอห้าพยัคฆ์ที่สนามทูปะมา ส่วนคู่ชกก็เจ้า เสือเอกมัยบางมัดของตัน หรือว่าชื่อเดิมๆว่าเจ้าอะไรขั้นเทพขั้นเทพ อ่าตอรามินทาสอจิตประเสริฐเป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมอยู่ที่ค่ายสอจิตประเสริฐ ไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้า เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมา คู่นี้เสืออาเจ้า อ่า อิคิวซังสอชาชีพหรือว่าเดิมๆก็เจ้า อิคิวซังกอรุ่งธนเกียรติครับ ก็เป็นมวยฝานะครับฝีมือตั้งรับจับทางเก็บอาวุธไปเก่งครับยืนมวยสวยยืนมวยนิ่งเลยถือว่ามีอนาคตเลยส่วนเจ้า เสือเอกมัยบางมักคลองตันก็ถือว่าเป็นยอดไอเอสให้หนูน้อยๆร้อยปอนด์ที่มีอนาคตของทางภาคอีสานครับ ก็ชื่อเก่าๆก็เจ้าทันเทพทันเทพตอราปิทาก็เป็นมวยฝาฝีมือตั้งรับจับทางเก็บอาวุธมวยเก่งยืนมวยสวยยืนมวยนิ่งคู่นี้ประเภทชิงไหวชิงพริบด้วยกันทั้งคู่ครับนอกผมมองว่าคู่ขี้สูสีแต่ถามว่าในผมมองว่าเจ้า อิคคิวซังเหลื่อมนิดๆนะครับคู่นี้ถือก็ถือว่าเป็น อ่าการเจอระหว่างค่ายใหญ่ตัวกันทั้งคู่ครับหน้าเสือทีมาตัวเฮินการเล่นก็ถือว่าอ่าดีด้วยกันทั้งคู่แต่ถามว่าส่วนตัวผมชอบให้เลือกผมเลือกให้ผมยังชอบไปที่อ่าความหลากหลายต่อยได้ทั้งรุกและรับของเจ้าอิคคิวซังนะครับคนที่ผมชอบชอบที่เจ้า อิคคิวซังสอสลาชีพนะครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นการเจอระหว่างเจ้า อาอภิเดชเฟียสปทุม เจอกับเจ้าจักรชัยสจเล็กมนนท์จักรชัยเนี่ยเข้าเวรแทนเจ้า อะไรอ่ะอ่า อ่าสิงห์มาวินผมจำชื่อไม่ได้แล้วเจ้า อภิเดชเฟียสปทุมหรือว่าชื่อเดิมๆก็เจ้าอภิเดชเดชเพชรสีทอง ก็ไฟล่าสุดเนี่ย แพ้ชาละวันเหาะบางกะปิมาที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนเจ้าจักรชัยสจเล็กมนนท์ไฟล่าสุดก็ แพ้น็อกหนึ่งภูสิงห์อ่าวอเทคโนหลวงปู่สวงไปที่เวทีมวยราชดำเนิน คู่นี้เจ้าอภิเดชเฟียสปทุมหรือว่าเดิมๆก็เจ้าอภิเดช เดชเพชรสีทองเป็นใบรูปร่างดีสูงตะลุดตูดปอดเจ้าขุนพลเป็นแม่เข่าเปิดเกมขวางหน้าทันแทนครับถ้าถามว่าหัวจิตหัวใจเนี่ยผมก็มองว่า ยังกำกึ่งนะครับยังกำกึ่งไม่ใช่เยี่ยมเกียมไม่ใช่ทรหดแต่ว่าไฟนี้เนี่ยมาอยู่ภายใต้การดูแลของเฟียสปทุมและก็น้องกิติก็ถือว่าเป็นค่ายน้องใหม่ที่กำลังมาแรงเลยไฟนี้ก็มี อัดฉีดเบื้องต้นขั้นต่ำก็ต้องมี ห้าหมื่น ก็ดูว่าน่าจะส่งผลต่อ จิตใจของเด็ก ส่วนเจ้าจักรชัยจักรชัยสจเล็กเมืองนนท์ตัวนี้กระดูกมวยดีนะครับประเภทดักต่อยดักเตะดักแทงแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ย drop ลงไปเยอะเลย คนนี้ก็ผมยังชอบครับชอบไปที่ เจ้าอภิเดชชอบที่รูปร่างแล้วก็ทีมานตัวเฮินการเล่นไฟนี้ดูว่าดีแน่นอนครับคนที่ผมชอบไปที่อภิเดชเฟสปทุม ก็เดินทางมาถึงคู่รองของรายการนะครับเป็นการเจอระหว่างเจ้า ยอดบัวฮามลักกี้บันเทิง เจอกับเพชรมาวินสิงห์มาวิน ยอดบัวฮามลักกี้บันเทิงก็เป็นมวยจังหวัดสงขลา ซ้อมอยู่ทีมงานคนจัดรับค่ายเกียรติเพชร ไปล่าสุดเนี่ยไปแพ้ต่อยวันแพ้นอกให้กับเจ้าขุนศึกสอเตชะพันธ์ ก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับขุนศึกน้อยยูฟ่าบุญเซียน ก็เป็นมวยเข่า เป็นมวยฝีมือผสมเข่าในมีลูกล็อกลูกรัดลูกหักลูกเทกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยถือว่าดีนะรุ่นพี่ ส่วนเจ้าเพชร มาวินสิงห์มาวินหรือว่าชื่อเดิมๆของเจ้าพลอยวีระบ้านโพครับ ก็ไฟล่าสุดเนี่ย ไป แพ้น็อกราชันสอสมนึกก่อนหน้านั้นก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไม่ดีชนะเจ้าเหนือพยัคฆ์วอสามภัย เจ้าพลอยพลอยวีระบ้านโพหรือว่าชื่อใหม่เจ้าเพชรมาวินสิงห์มาวิน ก็สมัยเด็กๆก็ต่อยอยู่ขั้วอยู่กับเจ้าอะไรศีลธรรมมวยของสตขาวก็แพ้กับเจ้าศีลธรรมแต่ว่าพอมาอยู่สิงห์มาวินก็ถือว่าดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยเป็นมวยรูปร่างดีส่งตะรุ่นจุดปอดยอดขุนพลเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายในมีลูกขวางหน้านะครับคนที่กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยเหลี่ยมตัวอยู่กับเจ้ายอดบัวฮาม ส่วนเจ้า พลอยหรือว่าเจ้าเพชรมาวินจะได้สรีระรูปร่างได้สภาพร่างกายความหนุ่มความสุขความห้าวคนนี้ก็บอกว่าไม่ห่างกันนะครับแต่ผมเชื่อในกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยของเจ้ายอดบัวฮามไฟดูไฟนี้ดูว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับผมชอบไปที่เจ้ายอดบัวฮามนะครับ ก็เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการ เป็นการเจอระหว่างเจ้าเพชรมรกตสิทธินายกทวีตพงศ์ เพชรมรกตสิทธินายกทวีตพงศ์เนี่ย สองไฟหลังก็ ชนะพันศักดิ์วอวัตวีที่ช่องเจ็ดแล้วก็ชนะดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ไว้ถือว่าต่อยไว้ดีเลย ส่วนเจ้าเพชรหกสิบเก้าสุราษฎร์หรือว่าเจ้าเพชรพรัญชัยก็สองไฟหลังเนี่ย ชนะพันศักดิ์บวัตวีที่ราชดำเนิน แล้วก็ไปแพ้เจ้าเพชรโฟกัสแอดสัมบัติตองมาที่จังหวัดอาอุทัยธานี คนนี้เจ้าเพชรมรกตสิทธินายกทวีตพงศ์เป็นมวยรูปร่างดีเป็นมวยซ้าย เตะตั้งขวางคาเหลี่ยมตัวดีนะครับส่วนเจ้าเพชรหกสิบเก้าสุราษฎร์หรือว่าเจ้าเพชรพรัญชัยตัวนี้ต้นต้นอาวุธมวยน่ากลัวเลยประเภทเตะต่อยรุนแรงอ่าหัวจิตใจถือว่าดีนะครับมวยคู่นี้ระหว่าง ฝีมือกับใช้กำลัง ส่วนเจ้าเพชรเนี่ยประเภทเตะต่อยกล้าเตะกล้าต่อยในมีลูกล็อกลูกรัดลูกหักลูกเตะบรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมถือว่าดีมาก คนที่ผมยังชอบครับชอบที่ท่าตะหดลูกแข็งแกร่งแข็งแรงบรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมของเจ้าเพชรผมมองว่าดีกว่าเจ้าเพชรมรกตคนที่ผมชอบที่เจ้าเพชรพรัญชัยหรือว่าเพชรหกสิบเก้าสุราษฎร์นะครับ ก็มวยชอบอาทิตย์นี้นะครับคู่แรกผมชอบที่เจ้า อิคคิวซังสอสละชีพคู่ที่สองชอบไปที่ อภิเดชเฟียสปทุมคู่ที่สามชอบที่เจ้ายอดบัวฮาม ลักกี้บันเทิง คู่เอกชอบไปที่เจ้าเพชรหกสิบเก้าสุราษฎร์ มวยตัวเดียวโดดๆอาทิตย์นี้นะครับผมชอบที่เจ้า อิคคิวซังสอสละชีพครับส่วนมวยเอาไปแทงสเต็ป เอาไปแทงมวยชุดตัวแรกผมชอบที่เจ้า อิคคิวซัง ตัวที่สองชอบที่เจ้าอภิเดช ตัวที่สามชอบที่เจ้าเพชรหกสิบเก้าสุราษฎร์นะครับ ก็ก่อนจากกันนะก่อนจากกันผมขอฝากไว้ด้วยกับค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับก็เดือนเมษาพักชกไปหนึ่งเดือนก็เจอกันอีกทีก็ เดือนพฤษภานะครับก็ฝาก ลุ้นฝากเชียร์กับค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ผมด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากการก็ขอให้พี่น้องพ้องเพื่อนอ่าลุ้นมวยอย่างมีสติ เข้าตัวถูกก็อย่าลืมบอกตัวบางทุนนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ